นิวลุคหน่อง ปลื้มจิตร์ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นเรียกว่าดังยกทีมกันเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นที่ถูกจับตามองมากก็คือสาวมาดเท่ที่มีแฟนคลับทั้งผู้หญิงผู้ชายตามกรี๊ดติดตาม สำหรับกัปตันทีมตบลูกยางสาวไทยหน่อง ปลื้มจิตร์ ที่ล่าสุดชาวเน็ตตาดีว่ากลายเป็นสาวแซ่บไปแล้ว ปลื้มจิตร์เป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยผู้ทำหน้าที่ในตำแหน่งบอลกลาง และมีโอกาสไปแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพในต่างประเทศ เป็นหนึ่งนักวอลเลย์บอลไทยยุครุ่งเรืองเรียกว่าเจ็ดเซียน เธอติดทีมชาติมายาวนานเกือบ ยี่สิบ ปี ซึ่งในวันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูภาพของสาวคนนี้ที่เรียกได้ว่านานๆจะเห็นทีกับภาพที่สร้างเสียงฮือฮาให้ชาวโซเชียลตามส่องไอจีกันเลยทีเดียว ครั้งหนึ่งสาวหน่องนั้นถ้าไว้ผมยาวจะกลายเป็นสาวสวยมากจนไอจีไฟลุก โดยหน่องปลื้มจิตร์โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น โอ๊ยตื่นมาก็สวยเลยตกใจหมด ทำเอาแฟนคลับต้องร้องว้าวนั่นคือภาพที่ปลื้มจิตร์ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรม